สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม BAANBALL แมนนะฮะกับค่ำคืนวันศุกร์สี่คู่เด็ดลีกดัง คู่แรกนะครับผมซังต์ เพาลีพบกับฮัมบูร์ก คู่ที่สองอินเตอร์มิลานพบกับปิซ่าคู่ที่สามเลบันเต้พบกับเอลเซ่และคู่สุดท้ายโอแชร์พบกับเปเชกับค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มากันที่คู่แรกนะฮะคู่นี้นะครับผมซังต์ เพาลีพบกับฮัมบูร์กนะฮะคู่นี้เตะกันในเวลาตีสองครึ่งนะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างซังต์ เพาลีนะฮะฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับผมชนะไปหนึ่งเสมอไปสองแพ้ไปสองนะครับส่วนฮัมบูร์กนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปหนึ่งเสมอไปสองแพ้ไปสองเช่นเดียวกันนะครับ มาดูที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันในนัดที่แล้วนะครับผมก็ในบ้านฮัมบูร์กนะครับผมแพ้กับซังต์ เพาลีไปศูนย์ต่อสองนะครับ มาที่แบบแผนการเล่นนะครับผมซังต์ เพาลีนะฮะจะมาในแบบแผน สาม สี่ สาม นะครับและฮัมบูร์กจะมาในแบบแผน สาม สี่ สาม เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านซังต์ เพาลีนะครับผมก็ แต่ว่าฟอร์มเนี่ยฮะอยู่ในระดับปานกลางทั้งคู่นะครับผมก็ขอให้คู่นี้นะฮะเสมอมีสกอร์ไปนะครับ ไปกันที่คู่ที่สองนะฮะคู่นี้อินเตอร์มิลานพบกับปิซ่านะฮะคู่นี้เตะกันในเวลา ตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานนะฮะฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับผมชนะไปสามเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับส่วนปิซ่านะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดนะฮะเสมอไปสามแพ้ไปสองนะฮะยังไม่ชนะเลยนะครับ มาดูที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันในนัดที่แล้วนะฮะในบ้านของปิซ่านะครับผมก็แพ้ให้กับอินเตอร์มิลานไปศูนย์ต่อสองนะครับ มาที่แบบแผนการเล่นนะครับผมอินเตอร์มิลานนะฮะจะมาในแบบแผน สาม ห้า สอง นะครับและ ปิซ่านะฮะจะมาในแบบแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านอินเตอร์มิลานนะฮะก็ขออินเตอร์มิลานนะเก็บแต้มไปได้ในเกมนี้ครับ มากันที่คู่ที่สามนะคู่นี้เลบันเต้นะครับผมพบกับเอลเซ่นะฮะคู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างเลบันเต้นะฮะฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับผมชนะไปหนึ่งเสมอไปสองแพ้ไปสองนะครับส่วนเอลเซ่นะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปหนึ่งเสมอไปสองแพ้ไปสองนะครับ มาที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะครับผมก็นัดที่แล้วนะฮะในบ้านของเอลเซ่นะครับผมก็ชนะเรบันเต้ไปได้สองต่อศูนย์นะครับ มาที่แบบแผนการเล่นนะครับผมเลบันเต้นะฮะจะมาในแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับและเอลเซ่นะฮะจะมาในแบบแผน สาม ห้า สอง นะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านของเรบันเต้นะครับก็ขอให้เรบันเต้นะฮะเก็บชัยชนะไปได้ในเกมนี้ครับ และมากันที่คู่สุดท้ายนะคู่นี้โอแซนะครับพบกับเปเชนะครับคู่นี้เตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างโอแชร์นะฮะฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับผมชนะไปหนึ่งแพ้ไปสี่นะครับส่วนปารีสนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปสามแพ้ไปสองนะครับผม มาที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันในนัดที่แล้วนะในบ้านของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมก็ชนะโอแชร์ไปได้สองต่อศูนย์นะครับ มาที่แบบแผนการเล่นนะครับผมโอแชร์นะฮะจะมาในแบบแผน ห้า สาม สอง นะครับและปารีสนะฮะจะมาในแบบแผน สี่ สาม สาม นะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านของโอแชร์นะฮะแต่ว่าขอให้ปารีสนะฮะเก็บแต้มไปได้ในเกมนี้ครับ และนี่ก็คือ สี่ คู่เด็ดลีกดังนะครับผมในค่ำคืนวันศุกร์นะฮะที่นำมาวิเคราะห์ฟันธงให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้ฟังกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe สำหรับช่องของพวกเราด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้ขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ